สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวประจำวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ข่าวแรกไปดูกันที่ตลาดทองคำก็ปิดลบนะครับ หลังจากมีรายงานการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐนะครับบ่งชี้ว่าเฟดนะครับมีแนวโน้มที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายน รายงานการประชุมดังกล่าวก็ทำให้ดัชนีดอลลาร์ร่วงลงแตะระดับต่ำสุดในรอบกว่า เจ็ด เดือน และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ สิบ ปีนะครับร่วงลงแตะระดับต่ำสุดในรอบกว่า สอง สัปดาห์นะครับ ขณะที่นักลงทุนก็จับตาการกล่าวสุนทรพจน์ของนายเจอโรม พาวเวลนะครับประธานเฟดในการประชุมที่เมืองแจ็คสันโฮลนะครับเพื่อหาสัญญาณที่ชัดเจนนะครับเกี่ยวกับทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะครับ ถัดมานะครับก็ไปดูกันที่ราคาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ก็ปิดลบนะครับหลังจากที่กระทรวงแรงงานสหรัฐ ประกาศนะครับทบทวนตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรในช่วง สิบสอง เดือน ช่วงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ โดยได้ปรับตัวลดตัวเลขการจ้างงานในช่วงเวลาดังกล่าวเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าปรับลดลงกว่า แปดแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ตำแหน่ง จากที่มีการรายงานก่อนหน้านี้นะครับที่ระดับ สองจุดเก้า ล้านตำแหน่ง ซึ่งเป็นการปรับลดการประเมินตัวเลขการจ้างงานลงมากที่สุดนับตั้งแต่เกิดวิกฤตการเงินโลก และสะท้อนให้เห็นว่าตลาดแรงงานสหรัฐชะลอตัวลงมากกว่าที่มีรายงานก่อนหน้านี้ รวมทั้งรายงานสำนักงานสารสนเทศด้านการพลังงานของรัฐบาลเวเยนะครับระบุว่าสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐนะครับลดลงกว่า สี่จุดหก ล้านบาร์เรลในสัปดาห์ที่แล้วนะครับซึ่ง มากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์นะว่าจะลดลงเพียง สองจุดเจ็ด ล้านบาร์เรลเท่านั้นเองครับ ส่วนดัชนีดาวโจนส์นะก็ปิดบวกวันนี้นะครับตลาดเนี่ยได้รับปัจจัยหนุนจากการที่เฟดเปิดเผยรายงานการประชุมนโยบายการเงินนะครับจากวันที่ สามสิบ ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม เมื่อวันที่ สอง สิงหาคมที่ผ่านมาดัชนีดาวโจนส์ก็ปิดตลาดร่วงลงกว่า หกร้อย จุดหลังจากกระทรวงแรงงานสหรัฐเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนะครับเพิ่มขึ้นเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน ตำแหน่งนะครับในเดือนกรกฎาคมต่ำกว่าตัวเลขการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ที่ระดับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ตำแหน่ง และชะลอตัวลงจากระดับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ตำแหน่งในเดือนมิถุนายนนะครับเนื่องจากข้อมูลดังกล่าวก็ทำให้นักลงทุนนะครับวิตกกังวลว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยอาจจะเข้าสู่สภาวะถดถอยนะครับ ส่วนข่าวตามตารางวันนี้นะครับก็มีช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ ช่วงหนึ่งทุ่มครึ่งจะมีการประกาศว่างงานครั้งแรกก็ตัวเลขออกมาที่คาดการณ์ก็คือ สองแสนสามหมื่นสองพัน ตำแหน่งนะครับก็คือมีโอกาสที่ ว่างงานมากขึ้นนะจากที่คาดการณ์เอาไว้นะครับถ้าเกิดว่าตัวเลขการว่างงานมากขึ้นนะก็แปลว่าจะทำให้ เศรษฐกิจนั้นไม่ค่อยดีนะครับทำให้ดอลลาร์อ่อนค่าลงอีกนะครับส่วนช่วงสองทุ่มสี่สิบห้าก็มีประกาศ พี เอ็ม ไอ เช่นเดียวกันนะครับช่วงเวลาดังกล่าวสองเวลานี้นะครับไปที่เทรดอยู่นะครับก็ขอให้ระมัดระวัง ช่วงเวลาดังกล่าวไว้ด้วยนะครับ ส่วนในทางเทคนิคนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ราคาทองคำเนี่ยก็ร่วงลงมาทดสอบแนว demand เดิมนะครับเป็นครั้งที่สามแล้วนะ ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยอาจจะมองเป็น pattern head and shoulder ก็ได้หรือว่าอาจจะมองเป็น triangle ก็ได้เช่นเดียวกันครับถ้าเกิดว่าในจุดนี้ราคาสามารถที่จะดีดตัวขึ้นไปได้นะครับ ก็มีโอกาสที่ราคาจะขึ้นไปต่อนะครับทดสอบที่ high บริเวณ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ครับแล้วก็ช่วง สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จนถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับก็เป็นแนว supply ที่อยู่ใกล้แนวต้านมากที่สุดแล้วก็ถัดไปเนี่ยจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จนถึง สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะก็เป็นกรอบแนวต้านถัดไปนะครับถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยทำ all time high ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยหลุดร่วงลงมาต่ำกว่า สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ลงมาได้นะก็อาจจะลงไปที่แนวรับเดิมที่ประมาณ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ จนถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ส่วนราคาน้ำมันดิบ WTI ก็ร่วงลงแตะถึงโซน demand เรียบร้อยแล้วนะซึ่งโซน demand นี้ก็ค่อนข้างที่จะกว้างอยู่นะก็คืออยู่ที่ ราคา เจ็ดสิบเอ็ดจุดสองแปด จนถึง เจ็ดสิบจุดศูนย์สาม นะครับก็เป็นแนวรับที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะ แต่ถ้าเกิดว่าแนวรับนี้นะครับไม่สามารถจะรับราคาไว้ได้จะลงไปแนวรับถัดไปที่ หกสิบแปดจุดสามห้า นะก็เป็นอีกแนวรับหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกันนะอยู่ติดกันเลยนะถ้าเกิดว่าราคายังไม่สามารถทำลายสองโซนนี้ได้นะก็มีโอกาสที่ราคาจะดีดตัวขึ้นมาก่อนครับซึ่งแนวต้านที่ใกล้ที่สุดเลยในตอนคืออยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดหกสอง จนถึง เจ็ดสิบสี่จุดสองแปด ครับ ส่วนดาวโจนส์ก็ติด trend line นะครับแล้วก็ยังไม่ไปไหนด้วยนะก็เป็นการพักตัวในกรอบแคบๆนะครับ ทีนี้แนว demand zone ที่ใกล้ที่สุดก็คืออยู่ช่วงบริเวณ สี่หมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบสาม จนถึงประมาณ สี่หมื่นหกร้อยสามสิบสอง เป็นกรอบ demand zone ล่าสุดที่ราคาได้ทำถ้าเกิดว่าราคาเนี่ย ยังไม่ทำลายโซนนี้ลงไปนะครับก็ยังใช้เป็นโซนที่ในการเข้าเทรดฝั่ง buy ได้อยู่ครับ ถ้าเกิดว่าหลุดมาต่อก็เราไปดูกันที่บริเวณ trend line นะก็คืออยู่ช่วงประมาณ สี่หมื่นสามร้อยสามสิบ จนถึงราวๆ สี่หมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับก็เป็นกรอบสองแนวรับที่ใกล้ที่สุดนะส่วนแนวต้านยังคงเดิมนะครับที่ สี่หมื่นหนึ่ง พันสามสิบสอง สี่หมื่น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหก เป็นกรอบแรกและถัดไปจะอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด จนถึง สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ นะครับ เฮ้ยครับสำหรับรายการสรุปข่าววันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ